สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ล่าสุดกลับมาพร้อมการปรับโฉมแบบจัดเต็ม ทำให้รถคันนี้กลายเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี รุ่นยอดนิยมที่หลายคนกำลังจับตามองในตลาดไทย ด้วยดีไซน์ใหม่ ที่ดูสปอร์ตขึ้นทันทีตั้งแต่แรกเห็นไฟหน้าเลดทรงเพรียวกระจังหน้าใหม่ทรงใหญ่ขึ้น และมีความดุดันมากกว่าเดิม รวมถึงกันชนหน้าหลังที่ปรับให้มีความทันสมัยและลุคพรีเมียมชัดเจนยิ่งขึ้นเส้นสายด้านข้างของตัวรถ ให้ความรู้สึกแข็งแรงและมั่นคง พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยให้ภาพรวมดูหรูและทันสมัยขึ้นมาก เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก จะเห็นได้ทันทีว่าทาง โตโยต้าได้ปรับปรุงคุณภาพวัสดุและดีไซน์ใหม่ ให้ดูพรีเมียมขึ้นไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลดีไซน์โมเดิร์นหน้าจอกลางขนาดใหญ่ขึ้นระบบเชื่อมต่อที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายตลอดการเดินทางเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้โอบกระชับขึ้นรองรับสรีระของผู้ขับและผู้โดยสารได้ดีขึ้น ทำให้การนั่งเดินทางไกลรู้สึกผ่อนคลายมากกว่าเดิมพื้นที่ด้านหลังยังคงกว้างขวางเหมือนรุ่นเก่า อ่อนและพื้นที่เก็บสัมภาระก็จัดเต็มเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือท่องเที่ยวแบบครอบครัว ด้านสมรรถนะในรุ่น สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross มาพร้อมระบบไฮบริด เจเนเรชันใหม่ ที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และแรงตอบสนองที่ดีขึ้น โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังทันใจทำให้การเร่งแซงในเมือง หรือบนถนนนอกเมืองทำได้ง่ายขึ้น การเก็บเสียงในห้องโดยสารถูกปรับปรุงให้เงียบขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแม้ขับบนถนนขรุขระก็ยังให้ความนุ่มนวลและความมั่นคงในการควบคุมระบบช่วงล่าง ก็ได้รับการจูนใหม่ เพื่อให้การขับขี่ smooth ขึ้น แต่ยังคงความมั่นใจเวลาขับด้วยความเร็ว สำหรับระบบความปลอดภัย Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ทั้งระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคันความละเอียดสูงทำให้มั่นใจได้ในทุกเส้นทางไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด Corolla Cross สองพันยี่สิบหก เหมาะกับคนที่มองหารถ เอส ยู วี ที่ทั้งสวยทันสมัยประหยัดและคุ้มค่าเหมาะ ทั้งสำหรับครอบครัวคนทำงานหรือใครก็ตามที่ต้องการรถที่ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ด้วยดีไซน์ใหม่ ที่ลงตัวเทคโนโลยีที่อัปเกรด และสมรรถนะที่ดีขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก น.